อ่า พันหนึ่งอ่ะพันหนึ่งอ่ะ
ข้างนี้เป็นสำรองก่อน
อ่าพอออกจากสนามบินมันอยู่ซ้ายมือ เป็นผู้หญิงอ่าร้านรถ
ครับขณะนี้ก
มินิออส็คัน
นะครับพระคุณเจ้านะฮะ พร้อมด้วย หลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็
ออกจากสนามบินอยู่ซ้ายมืออ่ะ
พระภิกษุสงฆ์
เราอยู่ใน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 อาคารสนามบินอ่ะ
สิบสามรูปนะฮะ สามเณร
ครับครับ
แม่ชีนะครับสามเณรสองรูปแม่ชีสองนะฮะ ตะกร้ามาเร็วตะวิตะกร้าพี่ติงเล่มา
ครับ
มีไหมตะกร้าในห้องในห้องพี่ดูในห้องไงในห้องในห้องเร็ว
ออกทางพระ
เนี่ยเนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยเออเนี่ยลองดูเนี่ย
ได้ รับบาตร
เราต้องอยู่เพราะเขามีรายชื่ออยู่เราต้องอยู่ข้างใน เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ข้างนอกแล้วเมื่อกี้ หลบหลบอยู่ข้างใน ผู้ชายมาช่วยถือของละผู้ชาย ผู้ผู้หญิงหลบอยู่ก่อน อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะเช้าวันนี้การทำบุญ นะครับอ่าใส่บาตรนะครับ หรือว่าเป็นการทำบุญใหญ่ประจำปีของหลวงตาบุญชื่นนะฮะการนิมนต์พระมาทั้งสิ้นสิบสามรูปสามเณรสองรูปเดี๋ยวมีแม่ชีมาอีกสองนะฮะ
อาสาก็ได้ติดตามด้วยนะคะ
นี่ก็มี
จิตอาสาตะกร้าค่ะพร้อมแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
คณะศรัทธานะครับ
ก็อาราธนา
มา
พระคุณเจ้าที่กำลังเดินทางมาถึงนะคะ นิมนต์เข้ารับบาตรได้เลยนะเจ้าค่ะ
ตะกร้าตะกร้าไม่เหมียวตะกร้าใหญ่อ่ามาอยู่อ่าถุงด้วยโอเค นะฮะก็ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ บริเวณที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะฮะ
นิมนต์ตามได้เจ้าค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย อโศกนะครับ
ค่ะก็ด้วยเหตุดี
จากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
วันเป็นวันดี
มูลนิธิปราสาทบุญญสถานนะฮะจากจังหวัด
เป็น ได้ทำบุญ
พิษณุโลกที่มา
ด้วยเหตุที่หลวงตาบุญชื่นปัญญา
อ่าเป็นลูกศิษย์นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคณะศรัทธาเนี่ย
นี้ได้มา
ก็ไม่เยอะมากนะฮะเนื่องจากว่า
ประชาคม
หลายคนหลายท่านเนี่ยไม่ทราบว่าทาง ทางการนะฮะหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยในพื้นที่เนี่ย
บ้านเสาเล้า
อนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่เพื่อร่วมงานบุญได้แต่ว่าต้องมีมาตรการนั่นคือ
จังหวัด
การตรวจคัดกรองนะฮะ
นครพนม นะคะท่านได้ธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า ท่านสมาทาน
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะฮะ
ที่หกข้อ นะคะ หนึ่งท่านเดินเท้าเปล่า สองท่านไม่รับปัจจัย สามท่านไม่นั่งรถ สี่ห้ามฉันในบาตรภาชนะเดียวมื้อเดียวบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ห้า นอนไม่มีมุ้งไม่มีกลด หกครองผ้าไตร นะคะก็สกุลฉันมีแปดนะคะมีผ้า
และนี่นะฮะเป็นภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้
มีอะไรบ้างก็คือหนึ่ง
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
นะคะ
เป็นงานทำบุญใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะบริเวณที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมนะฮะโดยหลวงตาบุญชื่นเนี่ยภายหลังจากที่ท่านได้ เลิกจาริกธุดงค์นะฮะกลับมาถึงที่พักสงฆ์แล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีการทำบุญใหญ่ทุกปีนะฮะ ได้นะฮะโดยมีการวางมาตรการ คัดกรอง อ่าหวัดดีนะฮะพี่นันนี่ก็เป็นหนึ่งในตำนานสามผู้เฒ่าเฝ้าจีวร นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวแทนนะฮะหัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิปราสาทบุญยสถานจากจังหวัดพิษณุโลกนะฮะมาเป็นลูกศิษย์วันนี้เดินทางไกลกันมาแล้วก็ไปตรวจโควิดมาแล้วด้วยนะนำใบมาโชว์ด้วย นี่ต้องขอชื่นชมนะทีมกู้ภัยพิษณุโลก แล้วก็ทีมกู้ภัยอโศกนะฮะจากจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ก็ส่งตัวแทนมานะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัย นี่อาจารย์กายนะฮะ มาเข็น บี เอ็ม แต่เช้าเลยวันนี้ บี เอ็ม คันนี้นี่ ต้องบอกว่าโอ้โหใช้ในภารกิจนะฮะ ติดตามอยู่ตลอดเลยนะฮะตอนออกจาริกธุดงค์ โดยได้มาจากนะฮะ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามร่วมใจจังหวัดเชียงราย นำมาถวายนะฮะ แหมได้ใช้งานกันดีจริงๆเลยนะฮะ มาเสวิวันนี้นี่ใส่เสื้อทั่วไทยนิวด้วย นะฮะเราไม่ได้ให้ค่าโฆษณานะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะมีค่าโฆษณาหรือเปล่าไม่มีค่าโฆษณานะใส่ให้ฟรี เอาต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะฮะไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขนะฮะ มาทุกภาคส่วนจริงๆวันนี้นี่นะฮะต้องขอขอบคุณกัน รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการคัดกรองนะครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านนะฮะมากันตั้งแต่ตีสามตีสี่มาอำนวยความสะดวกนะฮะ สัญญาณภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะฮะเนื่องจากว่าบริเวณที่พักสงฆ์ของตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะ ก็จะเรียกว่าอยู่ในป่าก็เกือบจะใช่นะฮะ เสาสัญญาณโทรศัพท์ก็อยู่ห่างไกลสัญญาณโทรศัพท์ก็จะไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะฮะไม่รู้ว่าพอดูกันได้หรือเปล่า และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะฮะ นี่ฮะ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยสิบสี่รูปนะฮะรวมหลวงตาบุญชื่นสามเณรสองแม่ชีสอง อันนี้ก็ไม่ได้ให้หวยนะฮะต้องบอกแล้วว่าหลวงตาบุญชื่นท่านไม่ได้ให้หวย ไอ้ที่ถูกๆกันก็ไปออกกันเองนะจะมาพูดไม่ได้ว่าท่านให้หวยนะฮะ
มันว่ามันขนเข้าคนไหน
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่มาร่วมงานบุญใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ หลายคนหลายท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มาร่วมงานบุญ นะครับ ก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะฮะช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะให้คงอยู่สืบต่อไป
ช่วงนี้ทุกท่านไปนะคะถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมีจริงๆนะคะก็คงจะมีเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะว่าเป็นช่วงที่โควิดรอบที่สามกำลังรุนแรงด้วย นะคะก็มีนะคะมีเรื่องเล่าเยอะมากมายนะคะหลายวัดก็ยินดีต้อนรับเราหลายวัดก็มีบางวัดนะคะก็ที่ท่านยังติดขัดในเรื่องเรื่องเหตุเรื่องผลของท่านบางทีเราต้องย้ายที่พักไปในหนึ่งนาทีก็มีนะคะนี่ก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะคะก็ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีบารมีก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะทางสมัยพุทธกาลนะคะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เคยด่านมารเยอะแยะมากมายนะคะ หลวงตาท่านก็เจอนะคะก็ติดตามลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เจอนะคะก็ได้รับผลกระทบหลายเรื่อง แต่ละท่านนะคะที่คนเราก็แตกต่างกันไป นะคะก็ต้องขอขอบคุณและมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเดินนำหน้าเพื่อการประชาสัมพันธ์เพื่อไม่ให้หลวงตาได้อาบัติเพราะหลวงตา สมาทานและขอปฏิญาณแล้วว่าไม่รับปัจจัยแต่ก็ยังมีปัจจัยมาถวายด้วยค่ะเพราะเขาไม่เข้าใจแต่ก็ยังท่านหนึ่งไม่ได้รับปัจจัยก็ยังจะไม่เข้าใจต้องบอกว่าอย่าถวายมา นะคะก็ต้องแจ้งตรงนี้ก็เราก็จะแจ้งกันเป็นระยะระยะนะคะก็จะมีพ่อกายนำหน้าผู้ช่วยจะตามต่อนะคะก็คอยบอกคอยแนะนำว่าวิธีถวายของถวายอย่างไร อธิษฐานอย่างไรนะคะให้ได้อานิสงส์นะคะก็ได้บอก เนาะไม่ให้เขาเป็นบาปแล้วก็ไม่ให้หลวงตาต้องอาบัติแต่ท่านก็คงจะได้เห็นในคลิปนะเราก็พยายามอย่างเต็มที่ก็ยังมีอะค่ะก็เป็นปกตินะคะในเรื่องที่ถวายปัจจัยเข้ามาเนาะเราก็พยายามจะตรวจจะดูกันอย่างเต็มที่บอกอย่างเต็มที่นะคะก็ยังเจอนะคะอันนี้แหละค่ะทุกท่านนะคะทุกอย่างไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะข้อผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้นหลวงตาท่านมีความเมตตาสูงนะคะถ้าเรามีเมตตาต่อกันนะคะความวุ่นวายไม่ว่าจะในชุมชนหรือว่า ระดับชาติระดับโลกก็จะไม่เกิดแน่นอนนะคะสิ่งที่ได้ติดตามหลวงตามาก็ซึมซับให้ได้รู้ให้ได้เห็นนะคะคือความอดทนนะคะ ปีนี้ไม่แน่ใจว่าหลวงตาท่านจะจำพรรษาอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะนะคะ ก็อนุโมทนาในบุญกับทุกท่านด้วยในวันนี้ ตั้งแต่ที่เราก้าวย่างเข้ามาโพนสวรรค์นะคะเราก็ได้รับการคัดกรองจากทางโรงพยาบาล ทุกคนนะคะ ยี่สิบเจ็ดท่านปลอดภัยหมดยี่สิบสามกักตัวกันสองวันสามวันแล้วขอกลับนะคะ
ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านก็ รับบิณฑบาต เสร็จแล้วนะฮะกำลังจะเดิน
นำหลวงตาก็ปลอดภัยไม่มีเชื้อโควิดนะคะ
เข้าสู่บริเวณ ที่พักสงฆ์ของท่านนะฮะเพื่อ
แล้วก็อยู่กันที่นี่นะคะอีกสิบสี่วันก็ปลอดภัยไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น
จะร่วมพิจารณาหารแล้วก็เดี๋ยวจะทำพิธีถวายสังฆทานกับพระสงฆ์สามเณร
ขอบคุณผู้ที่ได้มาใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้า
แล้วก็แม่ชีนะฮะ
ผู้ที่อยู่ก็ได้รับอาหารก้นบาตรจากหลวงตาเลี้ยงชีพเช่นกันนะคะได้รับความเมตตาจากหลวงตา
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะของ
ที่สำคัญที่สุดต้องขอบคุณคุณหมอต้นนะคะได้
ชาวบ้านนะฮะที่มาจัดสำรับอาหารนะฮะ เนี่ย
มาดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ต่างๆนะครับถวายพระคุณเจ้า
เริ่มต้นนะคะข้าวปลาอาหารสิ่งอื่นใดไม่มีเพราะถูกกักตัวเราไม่สามารถจะออกไปข้างนอกได้
มาแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะท่านผู้ชมฮะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย
หมอต้นก็ได้ดูแล ได้รู้สึกหลวงตา หลวงตาท่านได้เล่าสู่ฟังนะคะหมอต้นมาสงสารก็รู้สึกว่า
นะฮะ ยอดวิวเนี่ยไม่ได้เงินแม่แต่มันก็น่าประทับใจนะฮะแล้วก็ทำให้ภาคภูมิใจนะครับในการนำเสนอ
เป็นปิติยินดีไปฟังนี่รู้สึกสงสารหมอต้นมากเลย
เพจทั่วไทยนิวเรายังคงนำเสนอเรื่องราวนะฮะความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
นะ อนุโมทนาหมอ แม่เนาะ เพราะว่าสิ่งดีทำดีเราก็ต้องขอบคุณขอบคุณในพื้นที่ด้วยนะคะฝ่ายบ้านเมืองที่ท่านพาได้
อ่านมร่วงครับนมร่วงอ่านมร่วงอ่าช่วยเก็บนะครับช่วยเก็บหน่อยพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดช่วยเก็บหน่อยนม
ตรวจสอบแล้ว ทาง ของ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมนะคะผู้นำพื้นที่ ขอบคุณให้เราได้เข้ามาพื้นที่ เย็นก็ปลอดภัยด้วยดีนะคะขณะนี้พระคุณเจ้าได้ เดินบิณฑบาตเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่านที่มาทีหลังไม่ทันไม่เป็นไรนะ
นี่ฮะเป็นภาพที่หลายคนยังไม่เคย